ว่าให้มาหาหน่อยพ่อไปแล้วครับ
แล้วหลังจากนั้นเราได้มีอะไรกันไหม
มีครับ
ค่ะค่ะพี่ยอด
โทรก่อนหรือโทรหลังที่ที่ที่ผัวให้ออกไป
หลังใหม่ออกไปแล้วแล้วหนูก็โทร
อ๋อ เอเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดมกราที่ผ่านมาพรได้โทรหาเราไหม
โทรครับ
โทรหาประมาณกี่โมงครับ
น่าจะหลังประมาณสี่ทุ่มครับ
โทรไปว่าไงบ้างครับ
โทรบอกว่าให้มาหาหน่อยพ่อไปแล้วครับ
แล้วหลังจากนั้นเราทำไงครับ
ผมก็ไปหาเขาครับ
เราเข้าไปบ้านพรไหม
เข้าไปครับ
แล้ววันนั้นพรมีท่าทีอะไรแปลกๆไหม
ไม่มีครับ
ปกติหมดทุกอย่าง
ใช่ครับ เพราะว่าพรอยู่บนห้อง
อือฮึ
ครับพรอยู่บนห้อง ปิดไฟนอนแล้วอ่ะพูดง่ายครับ
แล้วไงต่อครับ
ผมก็เข้าไปหาเขาครับ
เราได้มีอะไรกันไหม
มีครับ
มีอะไรกัน
ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็อยู่ด้วยกันนานไหมลูก
ไม่นานครับ ผมอยู่ออกมาเกือบเกือบเที่ยงคืนกว่าครับ
ใหม่ออกจากบ้านวันที่เท่าไหร่วะยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดจ้ะ
ตอนสี่ทุ่มกว่าๆถูกไหม
จ้ะ จ้ะ
แล้วหลังจากนั้น ไอ้ไอ้ใหม่ออก
เอก็เข้ามา
ไอ้เอเข้ามากี่โมง
น่าจะห้าทุ่มกว่าหนูหลับ
แล้วหนูได้โทรตามไอ้เอไหมตอนช่วงสี่ทุ่ม
โทรโทรหนูเป็นคนโทรหนูโทรเอว่าเออมาเลยพ่อไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อประมาณหนูโทรหาเอกี่โมง
หนูจำไม่ได้แล้วอ่ะต้องดูในเครื่องเอถ้าเอมันไม่ลบนะแต่ว่าหนูลบอยู่แล้วไงเราลบอยู่แล้ว
เออเพราะว่า ไอ้โทรก่อนโทรก่อนหรือโทรหลัง
พรค่ะ ได้
พร
ค่ะค่ะพี่ยอด
โทรก่อนหรือโทรหลังที่ที่ที่ผัวให้ออกไป
หลังใหม่ออกไปแล้วแล้วหนูก็โทร
อ๋อ
ให้เรามั่นใจก่อนไงในเชิงชู้สาวก็คือให้เรามั่นใจก่อนว่าผัวออกไปแล้วไงแล้วเราก็ถึงได้โทร
เออแล้วโทรปุ๊บเราก็นอนแล้วก็ไอ้ไอ้ใหม่ก็มา
แล้วก็หลับ เอมันก็รู้อยู่แล้วว่าประตูบ้านมันเปิดยังไงอะไรยังไง
อ๋อแล้วเอก็เข้ามา
ใช่ใช่จ้ะ
อ๋อไอ้ตอนนั้นเราก็ไม่รู้ว่าไอ้กิจตามเราไอ้ไอ้กิจตายใหม่ไปถูกไหม
ใช่ไม่รู้